สวัสดีพี่น้องครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ วันพักแรม ตื่นมาแล้วครับ หิว นะครับ พี่น้องทางสุพรรณเพิ่นก็มาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่บ่ขาดนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับ บางคนก็ขี่มอสอกมอไซค์มาเบิ่ง มาถามคงถามข่าวครับ อ๋อ ทางพู้นมีฮอดโต๊ะจีนอยู่พู้นน่ะ อืม นะครับ บ่เคย มาเล่นทางพี้จักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตล่ะ เอ้า มาแสดงอยู่ทางสุพรรณบุรีสำหรับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดะ ตั้งแต่อยู่มาน่ะ สิบเอ็ด ปีนี่ ครั้งแรกนะครับที่ โอ๊ย พี่น้องย่างบ่ได้เด้อพี่น้อง ตะคริวกินขาข้อย <laughs> ข้อยย่างบ่ได้ เอาสิพยายามย่างแล้วกัน กะเผลกไปเอา นะครับ จะบอกว่า ครั้งแรกในชีวิตของอั่งเปาก็ได้ ที่ได้มาทำการแสดงที่สุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องครั้งแรก บ่รู้ว่าพี่น้องทางพี้เพิ่นสิฟังลำเป็นบ่ แต่ว่าคนอีสานทางนี้อาจสิหลาย คนอีสานบ้านเราเนาะ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ น่าสิเป็นหม้องนี้แหละครับ ตั้งเวที รถบัสทุกคันมาครบแล้วนะครับ ลูกข้อยบ่ทันได้ลงจากรถอยู่กดรังสิมันต์ รถทีมงานเรา นี่ทำหน้าที่แทนพ่อใหญ่กานต์ชัย <laughs> ปกติเรามาเราสิถือกล้องย่างบ่ มื้อนี้พอตื่นแล้วนะครับ บ่มีเวียกแหม ตื่นมาแล้วก็เออ นี่ล่ะ มาถ่ายเก็บบรรยากาศพี่น้องดีกว่าสิแบบนอนเสียเวลา สิทันได้อาบน้ำเดะ จักหน่อยว่าถ่ายคลิปแล้วก็สิไปอาบน้ำ แล้วก็สินอนต่ออีกจักคราวหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่เพิ่นสิตั้งเวทีครับพี่น้อง เพิ่นสิพากันตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าอากาศเช้า ยามมื้อเช้าอากาศดี เพราะว่ายามมื้อคืนทุกคนก็นอนเต็มอิ่มแล้วแม่นบ่ครับ บัดนี้ก็เสียดีกว่าสิเสียเวลาถิ้มไปซื่อซื่อยามมื้อเช้าอากาศดีบ่ร้อนก็ตั้งเวทีซะเลยพี่น้องก็แล้วเร็วก็ดี น้องน้องทีมงานเราก็สิได้มีหม้องพักหม้องหยังอยู่ใต้ร้านพร้อม ก็สิได้มาตากผ้าตากผ่อนนะครับ ผึ่งชุดผึ่งหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศหน้าวัด สุพรรณบุรี นะครับ อันนี้วัดอิหยังก่อนนี่ วัดดอนคาเนี่ยตำบลอำเภออู่ทองพี่น้อง บ่เคยมาจักเที่ยเคยเห็นก็ได้ยินนี่ล่ะ อำเภออู่ทองเนี่ยเอา วัดโพคารามดอนคาตำบลดอนคาพี่น้อง อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ครับเช้านี้ เพิ่นก็สิเป็นงานประจำปีของเพิ่นบ่รึใด ก็บ่แน่ใจมีฮอดโต๊ะจอกโต๊ะจีนครับ ทีมงานเราก็สิผูกเปลผูกหยังนอนอยู่ใต้ศาลาน้อยแหน่ โอ้ศาลานี่แหม กำลังสิอวยอายหาหม้องตั้ง เวที คิดคาดว่าสิหันหน้าเวทีมาทาง นี่อันนี้จะเป็นหลังเวทีนะครับ เครื่องปั่นไฟอยู่หลังเวทีตรงไหนก็คือหลังเวทีตรงนั้น <laughs> งงบ่พี่น้องคำเว้าข้อย โอ้มันก็สิออกไปหาแนวอยู่แนวกินครับพี่น้องเห็นได้ยินข่าวว่าหน้าวัดมีตลาดสดตลาดร้านค้าหลาย ว่าสิหาหม้องซักผ้าก็ บ่คือดอกครับ พึบๆๆไฟมันคือกะพริบวะ ก็สิตั้งเวทีหันหน้าไปทางพี้เนาะ ก็สิจัดสถานที่ที่พี่น้องรถก็สิจัดเข้าที่เข้าทางให้มันเรียบร้อยเทื่อเดียวเลย เวทีก็สิได้ลงถูกว่าต้องลงหม้องใดกางหม้องใดเนาะ อืมพระอาทิตย์ กินข้าวกับหยังพ่อ ปั้นข้าวเหนียวแจ่นๆ
เขามันงาม
เห็นเขาบอกว่านิ้วหน้านี่มันมีร้านมีตลาดขายของของกินเดะ
โอ้ย
แม่น
เที่ยวหาอยู่ก่อนหาของ
ขายของกินเขาไปหลายคนแล้วเดะล่ะเฮ็ดถือมาบ่ลงพวงพวด นี่ก็คือรถอุปกรณ์นะครับคอสตูมรถรางรถเวทีเครื่องเสียงก็สิอยู่ ทางพี้นะครับเวทีเครื่องเสียง อันนั้นก็สิเป็นรถรางรถคอสตูมรถเครื่องใช้ในการแสดง อันนี้ก็จะเป็นรถลำโพงรถเวที เครื่องเสียง ใดๆ นะครับ ทีมงานเราก็พักอยู่ในศาลาพักศพ
เสียตามสายไฟน่ะ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีไอ้สิ
สวัสดี Morning
ว่าสิมาตัดผมนี่เมื่อวานก็ลืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนาลกมันนั้นเลยครับ
สถานที่กว้างขวาง ก็ถือว่ากว้างขวาง พี่น้อง ถือว่าห้องน้ำห้องท่าหม้องพัก หม้องนอนนี่โอเค แค่ว่ามีร่มมีเงาให้แล้วก็มีห้องน้ำ โอเคแล้วครับแต่ละมื้อ แล้วก็สิได้อาบนงอาบน้ำ หือ เพลงหยังน้อ แม่ไปหยังอั่น นี่ แซมตื่นแล้วติ แซมอาบน้ำไปแซม อาบแล้ว นี่ก็สิไปอาบคือกัน เดี๋ยวลงคลิปแล้วก็สิไปอาบน้ำพี่น้อง สามคนบ่ทันตื่นหลาย ไปอาบน้ำตอนเช้าก่อน น้ำบ่ได้อาบแต่เมื่อวาน อาบแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้ว ตั้งแต่หลังเลิกงานแต่เท่านี้ ทันได้อาบเลยนะ น้องๆก็นอนบางส่วน อูเอก็บ่ทันตื่น หอมเอ้ยแดดไล่แล้วลูก เรื่องที เอก็นอนแล้วพี่น้องจ้า ทำ แล้วนี่เขาก็จะไปอาบน้ำนะทุกคนห้องน้ำอยู่พู้น ครับห้องน้ำ ไปอาบน้ำก่อน สามคนบ่ทันตื่น จะได้สดชื่น กดลังทีมันก็บ่ทันลุกลงมา เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ เราเตรียม